กีฬาแห่งชาติจันทบุรีจันเกมส์นะครับ วันนี้เนี่ยยกน้ำหนักมีการทำลายสถิติด้วย รวมถึงเรื่องราววาไรตี้ที่น่าสนใจจากคุณเมธีชิมจิ๋วและคุณนิติพันธ์สมบุตรครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับมากันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับติดตามผลการแข่งขันล่าสุดของกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า กันครับซึ่งวันนี้ทัพนักกีฬากรุงเทพมหานครก็คว้าเหรียญทองนำห่างนะครับส่วนนักเต้นบีบอยจากกรุงเทพมหานครและบีเกิร์ลจากเชียงใหม่ก็ประเดิมเหรียญทองแรกของกีฬาแห่งชาติที่มีการบรรจุกีฬาเบรกกิ้งครับ จันเกมส์วันนี้ชิง หกสิบเก้า เหรียญทองรายการที่น่าสนใจไปกันที่ยกน้ำหนักในรุ่น หกสิบเอ็ด กิโลกรัมชายพสิทธิ์แสงม้าจากชลบุรีท็อปฟอร์มคว้าคนเดียวทั้งสามเหรียญทองและทำลายสถิติเดิมหนึ่งท่าโดยท่า snatch ยกได้หนึ่งร้อยสิบกิโลกรัม clean and jerk หนึ่งร้อยสี่สิบสามกิโลกรัมทำลายสถิติเดิมของธีรวัฒน์รัตเพชรจอมพลังทีมชาติซึ่งทำไว้หนึ่งร้อยสี่สิบสองกิโลกรัมและน้ำหนักรวมทำได้สองร้อยห้าสิบสามกิโลกรัม ทางด้านกีฬามวยปล้ำมีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการที่อำเภอแหลมสิงห์โดยมีนายสันติ รังสิรุจิรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานพร้อมด้วยนายวิสุทธิ์ตั้งวาริธรนายกสมาคมกีฬามวยปล้ำแห่งประเทศไทยร่วมในพิธี นายกสมาคมกีฬามวยปล้ำแห่งประเทศไทยกล่าวว่าถึงแม้การแข่งขันครั้งนี้จะไม่ใช่แมตช์คัดทีมชาติชุดซีเกมส์เพราะคัดเลือกไปก่อนหน้านี้แล้วแต่เป็นเรื่องดีที่จะได้เห็นนักกีฬาหน้าใหม่ได้ประสบการณ์จากการเจอกับนักกีฬาทีมชาติเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปในอนาคต
ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับซีเกมนะครับเพราะว่าเราคัดเลือกนักกีฬาซีเกมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตั้งแต่ ตั้งแต่เดือนที่แล้วครับผมในการการคัดตัวที่จังหวัดเพชรบูรณ์ฮะเมื่ออาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนครับผมแล้วก็นักกีฬาซีเกมนี่เรามีเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้ก็มาประชุมกันอยู่ครับ ครับ ใช่ครับแต่อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจสำหรับนักกีฬาที่จากทั่วไปนะครับที่มาเจอนักกีฬา ทีมชาติในในแมตช์ซีเกมนะครับก็ ก็เขาเขาก็ทำเขาก็เพื่อจะต่อยอดของเขาพัฒนาฝีมือของเขาให้เฉกเช่นเดียวกับ นักกีฬาทีมชาติครับผม
ส่วนการแข่งขันประเภทเกรโกโรมันรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมชายรอบชิงชนะเลิศสู้กันสองยกยกละสามนาทีระหว่างศาสวัตรพวงแก้วฝ่ายแดงจากศรีสะเกษเจอกับอนุพงษ์ชูมณีจากสุราษฎร์ธานีปรากฏว่าศาสวัตรแข็งแรงกว่ามากใช้เวลาเพียงสองนาทีของยกแรกเอาชนะเอาคลาสด้วยสกอร์แปดต่อศูนย์คว้าเหรียญทองไปครอง ทางด้านกีฬาเบรกกิ้งกีฬาของคนรุ่นใหม่บรรจุแข่งขันในกีฬาแห่งชาติเป็นครั้งแรกที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดยรอบชิงชนะเลิศบีบอยมีนักกีฬาผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศมาประชันลีลาในรอบสุดท้ายที่จันทบุรี สิบห้า คนโดยจับคู่ battle ดวลตัวต่อตัวแพ้ตกรอบจนถึงรอบชิงชนะเลิศ ปรากฏว่าเหรียญทองเป็นของพงศักดิ์บุญถนอมจากกรุงเทพมหานครโชว์ลีลาการเต้นสวยงามเอาชนะจอมพลบุญทิพย์จำปาจากเชียงใหม่คว้าเหรียญทองแรกของกีฬาเบรกกิ้งในกีฬาแห่งชาติส่วนเหรียญทองแดงเป็นของพัฒกุลศรีหมัดจากนาราธิวาส ส่วนทางด้านบีเกิลมีนักกีฬาเข้ารอบสุดท้ายมา แปด คนโดยในรอบชิงเหรียญทองจิรัชยาสิงหพันธ์สาวนักเต้นจากเชียงใหม่โชว์ลีลาเท้าไฟครบเครื่องชนะใจกรรมการเอาชนะอารีรัตน์นุ่มโตจากปทุมธานีในการดวลสองรอบคว้าเหรียญทองส่วนเหรียญทองแดงเป็นของวัชรภาโอลานกิจเจริญจากกรุงเทพมหานคร ไปต่อกันที่ยิมนาสติกชิงกันห้าเหรียญทองสศิวิมลเมืองพวนนักกีฬาทีมชาติจากสมุทรสาครโชว์ฟอร์มสมราคาโตเต็ง คว้าไปสองเหรียญทองจากยิมนาสติกศิลป์อุปกรณ์โต๊ะกระโดดบุคคลหญิงทำคะแนนสูงสุด สิบเอ็ดจุดแปดหกสาม คะแนนและบาร์ต่างระดับทำได้ สิบเอ็ดจุดแปด คะแนนขณะเดียวกันเป็นเหรียญทองที่สี่ของสศิวิมลในจันเกมส์ต่อจากบุคคลรวมอุปกรณ์และทีมหญิง ส่วนเทนนิสชิงเหรียญทองประเภททีมปรากฏว่านักหวดลูกสักหลาดกรุงเทพมหานครนำโดยกาสิดิตสำเร็จนักหวดมือหนึ่งประเทศไทยวัย ยี่สิบสี่ ปีนักเทนนิสไทยคนแรกในรอบ สิบสาม ปีที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมแกรนด์สแลมออสเตรเลียนโอเพ่นและกมลวรรณยอดเพชรเอาชนะสุพรรณบุรีกว่าแชมป์ทั้งชายและหญิงล้างตาได้สำเร็จหลังจากเคยแพ้มาในรอบชิงครั้งที่แล้ว ส่วนช่วงอะไรก็ดีที่จันทบุรีวันนี้คุณเมธีฉิมจิ๋วมีของดีอะไรมานำเสนอไปติดตามกันได้เลยครับ
ใครมาที่จังหวัดจันทบุรีแล้วไม่ได้ชิมอาหารพื้นบ้านเหมือนมาไม่ถึงนะครับ วันนี้ทีมงานของเราพามาชิมอาหารคนเมืองจันทร์แท้ๆที่ร้านจันทรโภชนาสาขาสองตั้งอยู่ในซอยมหาราชตำบลตลาดอำเภอเมืองจันทบุรี ร้านนี้เปิดมากว่า หกสิบสอง ปีแล้วครับ เหตุผลที่รสชาติถูกปากครองใจคนเมืองจันทร์เพราะเน้นวัตถุดิบของชาวบ้านในพื้นที่สดใหม่สะอาดทำให้รสชาติอร่อยแถมชาวบ้านมีรายได้อีกด้วยล่ะครับ คุณผู้ชมครับอาหารแต่ละพื้นที่เนี่ยก็มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ประจำตัวของแต่ละพื้นที่นั้นๆนะครับอย่างเช่นร้านจันทรโภชนาสาขาสองแห่งนี้นะครับ วันนี้ผมมาที่ร้านแล้วครับอยู่กับคุณแอลผู้จัดการร้านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่จันทบุรีและจันทบูรณ์เกมค่ะ ใช่
นี่ครับใบชะมวงคุณผู้ชมครับ อืม
จะออกรสเปรี้ยวๆ
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับอืมเปรี้ยวเลย
อืม
อืม โหเปรี้ยวเลยครับ
ใช่ค่ะเอามาเป็นบางทีเอามาแทนบางทีเขาเอาไปต้มปลาอย่างเงี้ยก็จะอร่อยอร่อยแทนไม่ต้องมีเติมมะนาวอะไรได้เลยถ้าคนทานรสจัดอาจจะเติมพริกขี้หนูสวนไปนิดหน่อยค่ะ
เพราะฉะนั้นเมนูแรกแนะนำของร้านเลยก็คือ
แกงหมูชะมวงค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับคุณแอล
หมูชะมวง อันนี้ก็จะเอาใบชะมวงอ่ะที่เราเห็นตะเกียนะคะเอาไปไปผัดก่อนไปผัดแล้วก็เอาหมูเนี่ยเราเราเราเอามาตุ๋นกับน้ำพริกแกงแล้วนะคะไปผัดกับน้ำพริกแกงแล้วก็เอาใบชะมวงไปเพื่อมันตัดความหวาน
อืม
ก็จะเป็นน่องน่องเนื้อเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ
ผมขออนุญาต
ได้ค่ะ
ผมขออนุญาตก่อนครับเห็นแล้วก็น้ำลายสอ ช่างภาพอย่าเพิ่งกินนะครับเดี๋ยวก็ <laughs> รอก่อนนะฮะ ขออนุญาตครับ นี่ครับ
ค่ะ
หมูชะมวงครับ
เป็นไงคะ ก็จะออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม ผมเคยกินที่กรุงเทพนะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนแบบนี้เลย
ต้องมาถิ่นที่จันทร์นะคะเป็นเป็นอาหารพื้นเมืองของจันทร์นะคะพื้นเมืองจันทร์บุปลูกเอ่อต้นใบชะมวงเยอะก็จะแกงหมูชะมวง เป็นต้นตำรับของหมูชะมวงเลยจันทบุรี
นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ท่านใดสนใจทานอาหารพื้นบ้านแนะนำไปทานได้ที่ร้านจันทรโภชนารับรองอร่อยแน่นอนครับ
สำหรับจันเกมส์ในวันพรุ่งนี้ยังมีชิงชัยอีก แปดสิบแปด เหรียญทองนะครับ กีฬาไฮไลท์ก็อยู่ที่ว่ายน้ำยกน้ำหนักสนุกเกอร์และแบดมินตันนะครับ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดของกีฬาแห่งชาติในวันนี้ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
คุณนิติพันธ์เนี่ยต้องไปถ่ายกีฬาเสียงแหบเสียงแห้งคุณเมธีไปนั่งกินข้าวสบายใจ
ค่ะ อ่า ในขณะที่คุณเมธี <laughs> หิวเลยนะคะมาสรุปเหรียญของจันเกมกันในปัจจุบันนี้นะคะ
เออเห็นแล้วหิว ครับ
อันดับที่หนึ่งเป็นทัพเมืองหลวงค่ะ กรุงเทพมหานครตอนนี้แซงเจ้าภาพขึ้นมาแล้วนะคะ มี ยี่สิบสอง เหรียญทอง ยี่สิบเอ็ด เหรียญเงิน สามสิบเจ็ด เหรียญทองแดง ส่วนเจ้าภาพจันทบุรีค่ะ มีอยู่ สิบสาม เหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน สิบสี่ เหรียญทองแดง อันดับที่สามใกล้เคียงค่ะ จังหวัดใกล้เคียงชลบุรีนะคะ มี สิบสาม เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน สิบสี่ เหรียญทองแดง อันดับที่สี่ สมุทรสาครค่ะ มี เก้า เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดง และอันดับที่ห้า สุพรรณบุรีค่ะ มีอยู่ เจ็ด เหรียญทอง หก เหรียญเงิน และ เก้า เหรียญทองแดงค่ะ